สวัสดีครับ ผมหนุ่มคงกระพันครับท่านผู้ชมครับในปัจจุบันนี้นะครับรถยนต์ก็เปรียบเสมือนปัจจัยที่ 5 นะครับจะดีแค่ไหนครับถ้าหากว่าผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่จะช่วยประหยัดน้ำมันให้กับท่านผู้ชมได้มากถึง 15-30% ครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ Boost Up ครับเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะที่คิดค้นโดยคนไทยนะครับนอกจากจะช่วยท่านผู้ชมประหยัดน้ำมันยังช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เดินได้ดีขึ้นนะครับ
คือรู้สึกได้ตั้งแต่ขับเลยนะ
รอบมาไหวไหมฮะ
มันมีกำลังมากขึ้น
โอ้ Boost Up ผมลองใช้แล้วนะฮะประหยัดขึ้นจริงๆ ปกติรถผมเนี่ย 10 กิโลลิตรก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นรถที่ใช้มา 14 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แต่นี่พอใช้ Boost Up เข้าไปนะฮะ โอ้โห 11 กิโลลิตรอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประหยัดเนี่ยประหยัดแน่นอนครับ
อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับผ่านงานวิจัยมาแล้วอย่างมากมาย และได้รับประกาศนียบัตรจากหลากหลายสถาบันนะครับไม่ว่าจะเป็นสวทช สถาบันยานยนต์ และผ่านการวิจัย lab test ต่างๆ มาแล้วมากมายนะครับผมแนะนำนี่เลยครับ Boost Up ครับท่านผู้ชมครับและหนุ่มคงกระพัน official นะครับก็มีดีลพิเศษครับจากปกติ Boost Up 5,000 บาท แต่เราขายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ bestitems.co หรือ line @bestitem ครับ